ชาวเน็ตแห่อวยนางเอกคนนี้ยืนหนึ่งวงการ ใส่ผ้าไทยสวยสุดแล้ว รูปงามเป็นทรัพย์ตัวจริงเสียงจริง สำหรับแพนเค้กเขมมนิด จามิกรนักแสดงสาวมากฝีมือที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม่แปลกใจที่เธอจะชนะคว้ารางวัลไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสี่ จนได้มีโอกาสเฉิดฉายโลดแล่นในวงการนานเป็นสิบปี และทุกวันนี้สาวแพนเค้กก็มียังมีงานเดินแบบ ถ่ายแบบต่อเนื่องทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่ที่หลายคนหยุดชมไม่ได้คือความสวยสง่าของสาวแพนเค้กทุกครั้งที่หยิบชุดไทย หรือผ้าไทยมาใส่มันเข้ากันกับเธอมากๆ ยกให้เป็นนางเอกไทยอันดับต้นๆที่สวยดูดีทุกครั้งที่เลือกใส่ผ้าไทยเลยล่ะค่ะ